เออ
ไม่ไม่ไม่ต้องลงเดี๋ยวไปลงคน
เออ
ลงไปให้โยมแม่ได้เด้อ
คนมา
ไปลงกองกลางคนนะมา
คนมาลูก
เอ่อคุณโยมมาถวายวันนี้ถวายอะไร ถวายสังฆทานถวายสังฆทานผ้าอาบน้ำฝนด้วยวันนี้ เพื่อได้อานิสงส์ที่สมบูรณ์นะตัวเลขกับคุณโยม ยายหรือไม่
พิสมัย
พิสมัยเป็นเป็นเป็นยาย
ยาย
เป็นยาย คุณยายพิสมัย เอ่อ ได้มาทำบุญวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงครอบครัว พิภพข้าไม้นะหลวงพ่อไปใช้บริการอยู่นะนี่นะ เมื่อก่อนจะอาจารย์ที่อยู่นะ วันนี้ เพื่อได้ในสงส์สมบูรณ์คุณโยมว่านะโมสามจบนะเอาเอาคัมภีร์เนี่ยอ่านนิดหนึ่งนะ สาธุคุณโยมนั่งโซฟาคุณคุณคุณป้าคุณยายคุณยายนั่งโซฟาหน่อยคุณโยมผู้ชายนั่งข้างบนหน่อยนั่งข้างบนหน่อย เออ เออ สาธุสาธุนั่งนั่งโซฟาคุณโยมนั่งโซฟาหน่อย นั่งโซฟาหน่อยมันแข็งอยู่มันนิ่มยังไงมาเดี๋ยว คุณโยมลูกสาวคุณโยมพิสมัย นั่งโซฟาหน่อย เออ
อันนี้จำได้ไหมคะ
จำได้ เจอกันอยู่นี่เจอกันอยู่
น้องชายน้องไส้หล่า
คุยกันอยู่เนาะคุยกันอยู่ สาธุสาธุสาธุ เสียงอย่าง
ก็เสียแล้วครับ
โอ้นั่นนี่บ่สบายแล้วเป็น
กับหลวงพ่อเป็นพระ กรรมจารย์ตอนผมบวช
โอ้สาธุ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 
กับหลวงพ่อ วัดเป็นไงปัจจุบัน
สาธุสาธุสาธุ
พอเจ้าคุณประเทศเป็นเป็นพระอุปัชฌาย์
หลายปีแล้วหลวงพ่อไปสวรรค์แล้ว ต่อไปคุณโยมว่านะโมสามจบนะเพื่อจะได้ถวายสังฆทานอยู่ในจุดนี้จะเป็นพลังบุญให้ คุณโยมในโอกาสที่ เข้าพรรษาด้วยวันสองวันนะด้วยการกล่าวนะโมสามจบนะ เอาดอกมาเอาที่ตรวจน้ำด้วยนะ ว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ มะยังภันเต ภัตตานิภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิภัตตานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอถวายผ้าอาบน้ำฝน เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ขออานิสงส์จากการถวายครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า มีความสุขอยู่เย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง อันหนึ่งข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร แม่พระธรณี พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอมีส่วนร่วมในการถวายครั้งนี้ ของข้าพเจ้า ขออาราธนา หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลง จงปกปักรักษา ข้าพเจ้า พร้อมด้วยญาติญาติจงมีแต่ความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุวันนี้บริษัทพิภพข้ามไม้และครอบครัวตระกูลสอนอาจได้มาถวาย ถวายเทียนเข้าพรรษาเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้ที่ผ่านมายุวันหนึ่งก็ขออานิสงส์สมบูรณ์หลวงพ่ออินแปลงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีปรมัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุตัวเล็กชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะครับ อะไรนะชื่อชื่ออะไรครับชื่ออะไร นายชื่อจริงไหมไง นาฏกรธนกิจ พินโย ยิ่งโยงสาธุสาธุ
ได้เงินขวัญ
สาธุสาธุ ตัวเล็ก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 
จริง
ชื่ออะไรครับผม
คนนี้เก่ง
ชื่ออะไรครับผมเคมเมอร์
ฮัมเมอร์
ฮัมเมอร์โอ้ กองสาธุสาธุสาธุ ตัวเล็กมาอีกตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
เล็กมหนึ่ง
มหนึ่งมหนึ่งสาธุสาธุแบบมือนะแบบมือสาธุสาธุ มีอีกไหมตัวเล็กมีอีกไหม
หมดแล้ว
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มานี่
จ้านั่นแหละตัวใหญ่จ้าหลวงพ่อให้
มามา
การไปดิไป
แบมือนะแบมือแบมือมาสาธุสาธุสาธุ
จะได้มีงานทำไง
เอามาเลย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 
กำลังเตรียมตัวสอบอยู่การเร็ว
สาธุสาธุคำคุณคำคุณ
ประสบความสำเร็จในการสอบ
สาธุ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  ต่อไปหมดยังตัวเล็ก เอาตัวใหญ่นะตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่มาตัวใหญ่
ตัวแดง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นะ
หลวงพ่อแจกใหญ่เลยวันนี้
รวยนะ อ่าคุณโยมพี่สมัยนะคุณสมัยเลยรวยอยู่แล้วรวยไปเรื่อย
สาธุ ค่ะอุ้ยสาธุสาธุ
รวยมีอัญญามัญญังนะสาธุสาธุ สาธุสาธ
มามาไปเอาเขาไปเอาขวัญถุงแล้วกันนะ
ุ สาธุจะแบมือนะแบมือสาธุสาธุสาธุอ่ะ
หลวงพ่อเขียนให้หน่อยค่ะ
โอ้
เซ็นเซ็นชื่อเลยนะคะหลวงพ่อ
โอ้
เก็บไว้เป็นที่ระลึกกระเป๋าสตางค์ยังไม่จะไม่ใช้เลยค่ะ
สาธุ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 
ให้หลวงพ่อเขียน
เดี๋ยวหลวงพ่อ ให้ให้เงินก่อนจะได้จะได้
อืมอืม
ค่ะ หลวงพ่อรีบ
อืมอืม
หลวงพ่อรีบ
หลวงพ่อไปกรุงเทพด่วน
ค่ะจะไม่ทัน
สาธุสาธ
พ่อจะไม่ทันเครื่อง
ุสาธุสาธุสาธุ อันนี้ก็
มามาเอาถุงมาเอาไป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 
มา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  สาธุสาธุสาธุแบมือนะคร
รีบเลยรีบเลย รีบัเลยค่ะ
บ คุณยันยืนก็ได้นะครับสาธุสาธุแบมือนะครับ สาธุสาธุคำคูณคำคูณ สาธุ เสื้อสีแดงสาธุสาธุ สาธุสาธุคำคุณคำคุณ มาเลยนะครับ
เร็วๆหลวงพ่อจะไป
สาธุสาธุให้ตาอายุมั่นขวัญยืนนะ
อาจารย์ก็แข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงอยู่จะได้เจ็ดสิบแล้ว
หายโรคหายไป
ใช่ใช่ใช่สาธุสาธุสาธุคำคุณคำคุณคำคุณ
แน่แน่สังวาสสังวาสที่สอนผมอยู่อันนี้
โอ้นี่หมอ พ่อบ้านเพิ่น พ่อบ้านเพิ่นมันนี่หมอโอ้สาธุสาธุ
ค่ะ
เห็นกันตั้งแต่สามสี่สี่สิบปีห้าสิบปีนะหมดหรือยังหมดหรือยังนี่
ค่ะ หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วสาธุสาธุ เอาไป รับรับพรเลยเนาะ
ค่ะ
รับโอ้
ยังยังไม่แล้วยังไม่แล้วเสร็จ
โอ้
แม่ได้เซ็นก็จะได้เซ็นด้วย
เออยังจำได้อยู่เขียนคำเขียนคำเขียนคำภาษาวัน
โอ้ยอันคุณนี่มักของ มักสแกน
นะนะ เอาพ่อเซ็นให้นะนะตัวเล็กนะเห็นไหมนี่นะที่ของพ่อนี่นะ
โอ้ยสาธุ
คำคุณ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 เด็กดีนะครับของคุณพ่อคุณแม่นะครับเรียนซื้อเก่งๆให้ได้ปริญญาตรีให้ได้ปริญญาโทให้ได้ถึงด็อกด็อกด็อกเตอร์
ค่ะ
สาธุสาธุ
ให้ออกจากโทรศัพท์ด้วย
สาธุตัวนี้คุณโยมเอาไปใส่ ตู้เป็นพลังบุญนะครับ